เก็บนี่ เลยเนาะทุกคน ตัวนี้ก็กินได้เลยยังอ่อนอยู่เนาะทุกคน สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp channel เด้อทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับอากีน้อยอีเช่นเคยเนาะคือเฮาอยู่สวนเนาะทุกคนอยู่สวนอยู่สวนยางพาราของเฮาเนาะเฮามาถางหญ้าเนาะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะเฮาก็เลย สิมาซอกเก็บเห็ดเก็บผักตาม สวนยางของเฮานี่เนาะ มันจะมีมันยังกินได้เดเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเนาะว่า ในสวนเฮาสิมีหยังกินได้เดหั้นน่ะเนาะทุกคนเนาะถ้าว่ามีตัวกินได้เฮาจะเอาหมดเลยเนาะเพื่อเอามาเฮ็ดกินตอนสวยนี่เนาะเป็นอาหารสวยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็คือ ซอกไปตามแถวนี้แหละมันจะมีผักมีเห็ดออกเลยทุกคน อันนี้คือนี่ทุกคนมีเห็ดอยู่นี่ อันนี้คือเห็ดเนาะทุกคนเนาะนี่ ตอนเช้าเฮามาแล้วก็เห็นเห็นตัวใหญ่แต่ว่าอันนี้คือบ่เห็นเนาะเห็นเมื่อกี้นี้ซื่อๆมันมีตัวออกมาอ่อนๆงามๆเลยทุกคน เห็ดตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดอิหยังล่ะ เห็ดขาวบ่ มันคล้ายคือกับเห็ดขาวทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาสิเก็บเอาแล้วเด้อนี่ ใหญ่ๆเลยมันจะใกล้ๆสิบูดแล้วแต่ว่ายังกินได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ เก็บใส่เลย เก็บนี่ นี่คือกำลังงามเลยเนาะทุกคนเนาะเห็ดตัวนี้กำลังงามเลยนี่กำลังงามงามเลย กำลังพอดีแซ่บเนาะทุกคน เห็ดขาว
เอาไปเอาไปหมกกินสุดยอดเนาะ
อืมเอาไปหมกกินคือโอ้สุดยอดเนาะบ่ให้เว้าเลย เก็บหมดเลยเนาะทุกคนตัวน้อยๆนี่เขาก็บ่เก็บเทื่อหน้ามันจะใหญ่มาเนาะใหญ่มาแล้วเราก็ค่อยเก็บ
มื้ออื่นเช้าก็ใหญ่แล้ว
อืมอันนี้มื้ออื่นคือสิใหญ่แล้ว หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปซอกของกินอีกเนาะทุกคนเนาะไปซอกอีกบางเทื่อมันจะออกหลายๆอยู่ได้ทุกคนตามไห้นี่เนาะ
อืมตอนนี้เราก็ได้
อืมได้ซ้ำนี้เลย
ได้ประมาณพอกินแล้วเนาะแล้วก็ไปซอก
อืมได้พอกินแล้วแต่ว่าสิไปซอก
ไปซอกต่อ
ของกินอย่างอื่นอีกเนาะทุกคน เก็บหมักเพชรซอกผักเก็บผักมีอย่างต่างๆเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิซอกเก็บผักอันนี้ทุกคน เก็บผักแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เออแบบนี้แหละทุกคนเก็บเอา
ผักตัวนี้แห้ง <coughs> แห้งคัก
อืมตัวนี้เอาไปหมกกินคือสุดยอดเลยทุกคนแซ่บ
หรือว่าหรือว่าเอาไปแกงกินก็โอ้เนาะ
อืมเอาไปแกงหรือว่าเอาไปหมกกินนี่คือแซ่บแฮงทุกคนตัวนี้นะ แต่ว่าบ่อนนี้จะอยู่ไกลๆทางแล้วก็มันจะบ่ค่อยมีหลาย ชาวบ้านก็เก็บเนาะทุกคน นี่ ยอดน้อยๆ เก็บไป อยู่นี่ก็มีเห็ดออกแต่ว่าบ่แม่นเห็ดกินเนาะทุกคนเนาะ นี่อยู่นี่มี ต้นของมันจะเป็นแบบนี้เลยใบใบแก่ของมันเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอ่อนนี่บนนี้ก็มีเอาแบบนี้เลยเนาะทุกคนตัวนี้ก็กินได้เด้อยังอ่อนอยู่เนาะทุกคน นี่ หมดแล้วซอกตัวใหม่ต่อเนาะ มันจะมีหลายๆเลยทุกคนตัวนี้นะตามให้แต่ว่า เรา อัน บ่บ่อยากซอกหลายเนาะก็เลยมาซอกตามทางแบบนี้นะบ่อยากลงไปพุ่นอืม
ซอกซอกพอกินมื้อสวยนี่
อืม อยู่แถวนี้ก็พอกินแล้วเนาะซอกแถวนี้ก็ อ้ายอยู่นี่ก็มี
แบบนี้แห้งแซ่บ
อืมกำลังอ่อนๆเลยเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้หาของมัน
โอเคไปเอาตัวใหม่ อยู่เทิงมีอีก
นี่ทุกคนอยู่เทิงหันจะมีอีกเนาะทุกคนเนาะ ขึ้นไปเก็บเลย นี่ทุกคนนี่คือเห็ดขาวเด้อ เบิ่งแม่ทางนี้ก็มีทุกคนตัวงามๆเบิ่งแม่อู้กำลังแซ่บอันนี้ อะลู ตัวนี้คือใหญ่หน่อยนึงแล้วเนาะ พอดีแซ่บเลยนี่ ลู ฝนตกแล้วก็ออก เบิ่งแม่ เห็ดตัวนี้มันจะมักออกตาม ไร่เนาะจะออกอยู่เทิงไม้แบบนี้แหละทุกคน เห็ดขาว โอ้ อันนี้ก็เอา อ่อนๆทางนี้มีอีกทุกคนทางนี้ นี่ ยังมีอีกเนาะนี่ งามแฮง เห็ดขาวเด้อ นี่ ตามไร่เฮามีอาหารหลายอย่างเลยทุกคน นี่ได้กำหนึ่งแล้ว เบิ่งแม่ปะทูได้หลายแล้วทุกคนนี่ แต่ว่าเราจะซอกเก็บผักจะนี่อีกเนาะทุกคน เดี๋ยวไปซอกอีกว่าที่มีมันยังเติมอีกเนาะทุกคนเนาะ ลงไปซอกอยู่ลุมเบิ่ง นี่ทุกคนเห็ดขาว ตอนนี้เราก็สิไป เดี๋ยวเราก็สิซอกไปเรื่อยๆเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสิให้สิมาให้ทุกคนเบิ่งว่าเราสิได้แม่นหยังมาเฮ็ดกินตอนสวยเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนหลังจากที่เราไปซอกมาแล้วเนาะก็คือได้ซ้ำนี้ทุกคนอาหารของเราเนาะเราไปซอกมาได้แต่ซ้ำนี้เนาะคือได้หลายเลยเก็บบ่หมด ดอกแคมแด่เนาะแล้วก็มีเห็ดนี่อันนี้จะเป็นสนิดนึงเด้อทุกคนเห็ดตัวนี้เมื่อกี้เห็นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเห็ดขาวเห็ดใหญ่ๆนี้เนาะโอเคเดี๋ยวนี้เราสิมาหมกเห็ดกินเนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราสิไปเผาอันหน่อแคนอันนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วก็สิมาเกียมตัวเราสิหมกตัวนี้เนาะเราเผาอันนี้ไว้ก่อนสิมาผสมให้เกลือเป็นนัวเข้ากันเนาะทุกคนเนาะเข้ากับเห็ดแล้วก็ห่อเลยเด้อสิห่อเลยเด้อทุกคนนี่ห่อแบบนี้เลยใบตองหน่อย โอเคเนาะทุกคนเฮาสิเอาไปหมกเลยเด้อตอนนี้เฮาสิหมกไว้แบบนี้เนาะทุกคนล่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนสุกเด้อทุกคนเดี๋ยวตอนสุกเฮาสิมาเปิดให้เบิ่งเนาะหน้าตาของมันเดี๋ยวเจอกันเด้อ นี่ทุกคน อาหารของเราสุกแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ้าวหอมมากๆเลย หอมทุกคน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ไหม้หน่อยนึงแต่ว่า แซ่บเนาะทุกคนเนาะหอม น่าจะแซ่บแหละเกลือเป็นนัว
เรื่องเหลืองเรื่องเหลืองแบบนี้แหละแซ่บ
อืมเหลืองๆเลย อืม เกลือเป็นนัวก็พอดีเลยทุกคน ปะโถ อาหารแซ่บ จะประมาณจะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อาหารของเขาในมื้อนี้ก็จะมีสองอย่าง สองอย่างนี่แหละทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้อาม่าก็กำลังทากินข้าวอยู่
ฮัลโหลชัดๆเลย 不怎么的，那怎么来？
啊，怎么在呢？
好的，
啊，怎么在？
咱们然后还那么来。自己在家嘛，看一脚脚的呀呀，夹到去嘛呢。